ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง armTHGamer วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox แอปที่ชื่อว่า Work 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 อะไรก็ไม่รู้อะ แต่ที่เลือกคือ Work ที่ผมจะเรียกตามของผมนั่นก็คือ World Legend นะครับผม นะ วันนี้เราก็กลับมา Roblox อีกแล้วครับผม อาจจะแหลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะเครื่องกูกากไง เพราะเครื่องกากครับผม แล้วก็ เสียงอาจดังหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเครื่องมันแรงนะครับผมเครื่องมันแรง ผมว่า เปิดคลิปมาผมจะขายรถดีกว่าครับผมรถคันนี้ก็แรงพอตัวอยู่นะ ผมอัดเทอร์โบไปด้วยคันนี้ จริงๆผมอัดเทอร์โบไปด้วยอัดไปเลย นะอัดเทอร์โบเสริม นั่นตาเขามีให้อยู่แล้วครับผมนะ โอ้รถกระโปงเฮ้ยรถรถกระโปงแต่เขาแต่งซิ่งว่ะเยสเอาเรื่องเอาเรื่องครับนั่นแต่เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ โอเคครับผม สามสองหนึ่ง sell ขายครับผมนะอืมขายเวลาผมขายของขายรถทุยขายรถปุ๊บผมจะแปลกใจอย่างนึงคือรถมันยังอยู่ ถ้ารถยังอยู่ แล้วผมก็จะไปซื้อ รถคันใหม่ครับผม มาดูรถคันใหม่กัน ตัง ได้ไม่คุ้มค่าเลย ได้ไม่ค่อยคุ้มอะ เดี๋ยวไปเออ คันนี้เป็นของเราแล้ว เฮ้ยออกไป บอกให้ออกไป Get out get out get out get out ใช่ รถคันนี้เป็นของผมอยู่อะ เพราะผมเคยใช้ก่อน ใช่ของนายนี่ของนายเหรอ ใช่ คือของผม Can you drive my car เลดสีแดง ไหนดูสิ เลดคา ก็ขับได้นี่ เออไม่ใช่ รถคันนี้เป็นของเขาเหรอผมไม่รู้เนี่ย But this plan cost หนึ่งแสนเค อ๋อหนึ่งแสน เออ โอเคหนึ่งแสน แอมเบอร์ ผมออกจากรถเขาดีกว่าไม่เขาอ่าอ๋อขอแอดผมอ่าไปไปก็ เปิดฝากระโปรงมา โอเคผมตามเข้าไป แต่จริงผมยังไม่ได้ซื้อรถคันไหนคันอื่นเลยนะเนี่ย ความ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  มันแหลกอะ เขาอยู่ไหน Where are you Where are you Where are you อ๋ออยู่นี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 ่ I sell this green car แน่เอามาขาย I sell this green car You got you house you are house เอาไป ไปเอาบ้านเหรอ เอาบ้านทำอะไรได้วะ โหแย่เลยนะเนี่ย ตามเข้าไปฮะไปอยู่ข้างใน ก็เท่อยู่นะเนี่ย เท่อยู่เท่อยู่ ต้องมาลง เออ I play in mobile แหลก เนี่ย เออเอามาแล้วโอ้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  โอเค อ่ามาถึงแล้ว แล้วไงต่อ You can you can got I got you house Where is it มันอยู่ที่ไหน เออผมไม่มีบ้าน What I don't have I O U S E ไม่เอา ยังไม่มีบ้าน I got you buy a house ซื้อบ้าน How to buy the H O U S E R How to buy a house ซื้อบ้าน อ๋อ ซื้อบ้าน Let's go do something โอ โอเค เขาของรถของผม คันเก่าผมนั่นเนี่ย คันผมยังไม่มีคันนี้เลยนะ โอ้แต่รถคันนี้เวลาเลี้ยวมันเลี้ยวยากมากครับผม คันคันแดงเนี่ย คันแดงเลี้ยวยากมากครับผม รถแต่ละคัน ยูเซลวัวเซลกา ใช่ I sell in last minute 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 ขายไปเมื่อกี้ So let's go. ถ้าเกิดผมเล่นในรูบุ๊กแล้วโหจะเร็วกว่านี้ ทำไมมัน ดูความเร็วเดี๋ยวเมื่อเปรียบเทียบดูความจริง โอ้โห รถจ๋า มันแรงอ่ะ เออผมปรับเป็น เป็นหนึ่งแล้วนะเนี่ย So let's go. อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเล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 ย เบรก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  เบรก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  เอาเฮ้ยเฮ้ย ไปไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ อ๋ออัดอยู่อัดอยู่ Come in this car มามาที่รถนะฮะ มาที่รถโอเคอ่ะรถติดรถติดรถติดตรงโซ่อีกนิดเดียวมันติดได้ไงวะ เออโอเคเข้ามาแล้ว ว้ยนี่คือรถเก่าของผมภายในก็จะประมาณนี้ โอ้ โอ้ยเรียกทำไมผมอะไรเนี่ย โอ้โห อ๋อครับพาผมมาซื้อรถครับผม อ่ามาซื้อรถ ดู something something จริงกับเบลปอกปอก เออไอ กูต้องการรวยอ่ะกูมีแค่สี่หมื่นนะ แค่สี่หมื่นเองจะซื้อรถคันนี้ เนี่ยพูชพูชเนี่ยก็พูชเนี่ยก็บาจะพูดเนี่ยก็บาจะพูดเนี่ย อืมซื้อคันนี้ กี่กี่ไป ซื้อ ซื้อซูปราไป เอา เอฟเคนะ จึบคาไปคาไปคาสิให้คาไหนรถอ่ะเอาลืมซื้อไอ้บักอามึงลืมกดซื้อลืมกดซื้อลืมกดซื้อบักอามึงโอ้ เออซื้อกดซื้อเออ เออ วัดคา I forgot I forgot buy car. I forgot buy car. ลืมซื้อลืมซื้อโอเคมาแล้วรถคันแดง โอ้แดงแจ๊ดเลยโอ้โหแดงแป๊ด ผมมีส่วนประกอบของรถอยู่สองอย่างครับผมสองอัน เขาแข่งโอ้ มา เฮ้ยคนดีว่ะคนคนเป็นคนดีนะเนี่ย จริงๆแล้ว ผมรู้สึกกับผมรู้สึกแปลกใจกับไฟท้ายรถคันนี้เหลือเกินว่ารถทุกคันแหละถ้ามันเป็นอย่างนี้วะ I'm so lagging เบรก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  เบรกทีดิฟเลย เขาไปไหน เขาแข่งที่ไหนวะ โอ้สวยแล้วกู สวยแล้วอืออือ